สวัสดีค่ะพินิจ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้เรามาล้างหน้าด้วยสบู่ณดากันนะคะ ทุกวันเราต้องตื่นขึ้นมา ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็นั่งสวดมนต์ภาวนานะคะ ตัวเราเองนะคะ แล้วก็ เขียนคำอธิษฐานจิตไว้นะคะ แล้วก็ลงมือทำค่ะนะคะ
ที่จะเข้าใกล้อโศกเพื่อที่จะลอบสังหาร แต่อโศกก็รู้ทันและสามารถคว้านางได้อย่างสบาย
เราต้องเอาหัวใจเราไปแตะความสำเร็จก่อนนะคะ
หลังจากนั้นอโศกก็กลับเมืองพร้อมชัยชนะทำให้อโศกกลายเป็นที่ชื่นชมและสรรเสริญของประชาชน
ในทุกวัน
ทางด้าน
แต่ก่อนพี่นิดก็ไม่รู้
ก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่อโศกสามารถนำทัพไปครั้งนี้แต่ก็สามารถปราบกบฏได้สำเร็จ
แต่เรา ก็คิดเหมือนกัน คิดแบบนี้แหละ คิดเหมือนคนสำเร็จนี่แหละ แต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้กฎแรงดึงดูดหรอกค่ะเราก็คิดว่าเราคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถปลดปล่อยให้บิดากัน มเหสีห้ามไว้เนื่องจากพระนางไม่อยากให้อโศกมีการ
แต่เนี่ยกฎแรงดึงดูดสามารถใช้ได้ทุกเรื่อง
รัชทายาท
คนที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์อะนะคะเขาเอาความรู้สึกเนี้ยใช้
นี้เขากำลังกล่าวไปอย่างมาก จึงได้สาลบมอบตำแหน่งให้แม่ทัพเนื่องจากเขาเป็นคนคิดแผนการนี้
สำหรับคนที่เขาสร้างแบรนด์เนาะ
นางไม่สบายใจเป็นอย่างมากที่อโศกยังมีชีวิตอยู่ ยิ่งในตอนนี้เขาเป็นที่ชื่นชอบและมีบารมีคนก็ต้องยกให้ตำแหน่งรัชทายาทตั้งแต่
พี่นิดก็ทำคลิปลง YouTube ไงนะคะ เราก็เอาหัวใจไปแตะแล้วว่าเรามีคนกดติดตามเท่านั้นเท่านี้
นางไม่กำจัดอโศกได้แล้ว
แล้วก็ลงมือทำ
สุนาได้เตือนข้าไปว่าเขาเคยพยายามฆ่าอโศก 11 ครั้งแล้วดังนั้นการ
อะไรลูก เอาอะไรครับล้างหน้าก่อนเด้อ แม่ขอล้างหน้าก่อนนะครับ
ครั้งนี้จึงต้องรอบคอบให้มาก
สำหรับใครที่อยากทำก็ทำได้นะคะ
ได้ ก็มั่นใจว่า
ลองตั้งใจทำพี่นิดก็ทำเยอะมากนะคะ
ต้องตายแน่นอน เพื่อที่จะลอบสังหารอโศก
ก็เราไปเรียนรู้กับโค้ชคนหนึ่งเขา
มาอาบน้ำเพราะเป็นเวลาที่อโศก
มีรายได้จากการทำ YouTube เยอะมาก
ยาที่
แต่เขาก็
สอง
ทำเกี่ยวกับแนวกระแส
แล้วนักฆ่าก็พลาดท่าให้กับอโศก
เกี่ยวกับบ้านเมืองอะนะคะแต่เขาก็เขาเรียกอะไรอะเขาสอนเราว่าทำยังไงให้คนกดติดตามเราเยอะ
ก็สามารถจับ ฆ่าไว้ได้และพระนางที่กำลังตามหา เป็นคนฟัง
เราลองทำอะไรก็ได้ที่แบบ
ไม่ได้พูดอะไร
มันน่าคนจะติดตาม
ตาซึ่งเป็นน้องชายของสุกตาก็ได้มี
ยกตัวอย่างเช่น เราทำเกี่ยวกับคลิปล้างหน้าใช่ไหม
สังหารนักฆ่าไปซะก่อนแต่ถึงอย่างนั้นอโศกก็พอจะรู้อยู่ว่าเป็นฝีมือใคร
เราก็เขียนชื่อแบรนด์นั้นไปเลย หรือเรากินกับข้าวอะไรหรือทำรีวิวเกี่ยวกับเรื่องกินแล้วก็เขียนชื่อกับข้าวนั้นน่ะ
จึงสามลักลอบจับตัวนักฆ่าไป พระมารดาของอโศกเป็นห่วงลูกชายมากๆจึงได้พยายามขอร้องให้อโศกออกจาก
มีโอกาสคนที่จะมาดูสูง หรือเราทอดไข่หรือทำกับข้าวชื่ออะไร หรือว่า
แต่อโศกก็ยังไม่ยอมไปเพราะเขาไม่อยาก
เราแบ่งปันเกี่ยวกับคำอธิษฐานเราก็เขียนชื่อนั้นไปเลย เพราะมันมีโอกาสคนที่เขากำลังค้นหาอะไรอยู่อะ
พี่สาว ต่อมาอโศกก็ไป
มาเจอเราได้อะไรเงี้ย
พี่น้องคนอื่น
พี่นิดก็ไปดูหมดนะ แม้กระทั่งคนทำกับข้าวค่ะ
แถมยังด่าพี่สาวว่า
คนทำกับข้าว ทำต่อเนื่องนะ โหมีคนกดติดตามเป็นล้านๆคน
จากสมบัติ สุก็ทำทีว่าเป็นห่วงน้องซึ่งตอน
คือ พี่นิดเคยมาพี่จะไปดูเฉพาะ
ว่าคนที่จะได้ขึ้นบัลลังก์
ดูคนที่เขาเริ่มจากศูนย์น่ะทุกคน
ยอด
เริ่มจากที่เขาก็ไม่มีใครติดตามจน
ว่าคนที่จะได้ขึ้นบัลลังก์
ทุกวันนี้มีคนสาธารณะนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ที่มาซื้อสินค้า
เขาก็ดันน้อง
พี่นิดขายสินค้าจากช่อง YouTube ได้จากคนที่ไม่มีรู้จักใน Facebook เลยนะคะ
ผู้คนมากมาย
ได้จากคนที่เราไม่รู้จักทั้งนั้นค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ ขณะนั้นพระมเหสีก็แอบฟังอยู่ซึ่งพระนางก็รู้ดีว่าสุกตาไม่สามารถเอาชนะอโศกได้อย่างแน่นอน
เชื่อว่าถ้าบุญเราไม่เสมอกันนะคะ เราจะไม่มีทาง บุญเราคง ได้ทำบุญร่วมกันมาก่อน คงได้มาเจอกันค่ะ ถ้างั้นก็คงไม่ได้มาเจอกันนะคะ พี่นิดเชื่อว่างั้น เราอาจจะเคยไปทำบุญตรงไหนด้วยกันมาก่อน เราถึงได้มาเจอกันเอาเพื่อนๆคิดว่าอย่างนั้น นะคะ เหมือนอย่างเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบบุญก็ไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ แล้วเชื่อหรือไม่พี่นิดเคยมีลูกค้าแม้กระทั่งสมุทรสงคราม เพราะเราเคยไปทำบุญแถวสมุทรสงครามไว้อยู่แถวสมุทรสาครก็มีลูกค้ามา หรือบางทีเรา <laughs> ไม่ ลูกค้ามาเกือบแทบจะทุกจังหวัดเหมือนสกลนครค่ะ นครพนมทางนู้นเราก็ไปมาแล้วค่ะนะเราก็ไปทำบุญไว้ เราก็ได้ลูกค้าจากทางนั้นนะคะทุกคน มันรู้ไม่รู้ว่าเราเคยไปทำบุญตรงไหนไว้เรารู้สึกว่าลูกค้ามาจากตรงนั้นหรือบางทีเราอาจจะเคยทำบุญแต่ชาติปางก่อนไว้ก็ได้ เขาก็เข้ามาหาเราอะไรแบบนี้นะคะพี่นิดจะมาพูดล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะตัวนี้นะคะคือสบู่ณดานะคะโสมส้มค่ะนะคะไว้ล้างหน้าทุกเช้าเย็นจะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อันนี้เพิ่งล้างวันที่3นี่ค่ะนะคะทุกคน ก็ติดตามกันไปเรื่อยเดี๋ยวผิวหน้าก็จะดีขึ้นนะคะ ไม่เนี่ยเชื่อพี่ไหมว่าผิวมันแห้งแบบนี้ค่ะมันเป็นเหลืองๆนะเดี๋ยวสักพักใช้สบู่ณดาเกิน ซองแรกอะนะคะผิวจะใสขึ้น สำหรับใครอะนะคะ ที่กำลังทุกข์อยู่อยากสบายใจอยากมีความสุข คือจิตของเราอะ มันเรื่องจริงเลยค่ะมันเจอกับตัวเองจิตของเราอะ จะไปวกวนทำให้ตัวเองทุกข์ทำให้ตัวเองไม่มีความสุข แต่ถ้าวันนี้คุณทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขหนึ่งค่ะ สวดมนต์ภาวนาค่ะให้ตัวเองให้หมดกรรม กรรมเกิดจากอะไรเกิดจากความคิดตัวเองและการกระทำตัวเองนะคะ ใจเราพาคิดมันก็เลยเป็นแต่ถ้าลองเอา หูเอาตา จมูกเรา ไปฟังทางที่แบบว่าสมมติว่าเราต้องการอะไรอ่ะเหมือนเราอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะ อยากมีรายได้ปังๆอยากร่ำรวยขึ้นเราก็ไปมองหาว่าทำอะไรวะ มันถึงจะรวยขึ้น อย่างพี่นิดเนี่ยค่ะก็รู้มาว่า YouTube อ่ะ มันมีอิสรภาพเราคนนึงค่ะที่ไม่ชอบขึ้นอะไรกับใครอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งนะเราจะทำ YouTube อ่ะให้สำเร็จให้ได้
เอาไว้เวลา
เป้าหมายของเรานอกจากขายของออนไลน์เนาะ
มันจะกินได้จริงเหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำเราก็ไปศึกษากับครูบาอาจารย์ในช่อง YouTube สารพัดเราอยากจะรู้ว่า เขาทำแนวไหนอะไรยังไงเราก็ได้ความรู้มาว่า เราไม่ต้องไปทำอะไร perfect มากก็ทำเกี่ยวกับชีวิตตัวเองหรือบางทีไปอัดคลิปแถวบ้านอย่างเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลย คิดว่า เราก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ที่เรามีมาตั้งแต่เราขายของออนไลน์มา ประสบการณ์ที่เราเคยทำมา เราคิดเราทำยังไงเราถึงจะขายได้ตามขนาดนั้น อย่างน้อยคนที่เขาเอาไปทำเขาก็สามารถทำได้ขนาดนั้น แล้วที่เหลือถ้าเขาอยากประสบความสำเร็จ เราก็เรียนรู้เพิ่ม เราก็พัฒนาสมองตัวเองเพิ่มถ้าอยากประสบความสำเร็จ ถ้าเหมือนเราอ่ะ ไม่เอาเราความจริงคนอื่นมาพูดอ่ะ มันก็ไม่เท่าความจริงที่เราเคยทำได้จริงไหมทุกคนพี่นี่ก็ไม่จริงๆเป็นคนที่แบบไม่กล้าเลยนะคะ ทุกคน เวลาจะพูดอะไรออกไป ถ้ามันไม่ใช่ที่ตัวเองเคยทำมา เราก็ไม่กล้าที่จะ กล้าพูดอ่ะ เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่เราเคยทำมาได้ ถึงแม้ว่า ความสำเร็จที่เราเคยทำได้นั้น เราเลิกทำเขาอาจจะเรียกว่าความล้มเหลวเนาะแต่เราไม่ได้เคยคิดว่ามันเป็นความล้มเหลวสำหรับเราหรอก เพราะตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้อะไรเนาะ ถ้าเรารู้ว่าถ้าวันนั้นน่ะ เราไม่น่าเลิกขายอ่ะมันคิดเสร็จมันคือแบบก็ช่างมันเถอะทุกคน เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ นะคะ พี่ขออภัยเนี่ยเห็นไหม เราท้องปากเราด้วย เราก็เผลออาจจะไปพูด แต่ก็ไม่เป็นไรดอกมันเป็นบทเรียนนะเพื่อทุกคน สิ่งที่เราเคย ผ่านมาแล้วอ่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ให้เรา และให้เราก้าวอย่างน้อยอ่ะ ถ้าวันนั้นเราไม่เลิกขาย แล้วเราไม่มาพัฒนาตัวเอง ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ เราก็คงไม่มาถึงขนาดนี้ พี่นิดเรียนรู้ไปเรียนรู้มา จน มีความรู้สึกว่าบางทีมันขายแต่ของมันรู้สึก มันไม่คลายเครียดอะทุกคนมันมีมันนั่นแหละเราก็เลยว่าทำอะไรวะที่แบบอยากเห็น YouTube ก็ทำกันเนาะเขาก็แบบ สบายใจเหมือนรู้สึกแบบมีความสุขดีเนาะมันเหมือนอิสรภาพมากๆเลยอะแต่กินจะเที่ยวไปไหนอัดคลิปสนุกเฮฮานะแบบนั้นนะคืออยากชอบแบบนั้นอะ มันรู้สึกว่าโหเราไม่ได้ไปทุกที่อะ จริงๆพี่เคยพูดคิดในใจตัวเองว่าทำไมว่าไม่มีโอกาสที่แบบว่าจะทำคลิปไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรเงี้ย คือความฝันเรามาถึงแล้วอ่ะ เราก็เลยว่าให้ความรู้เกี่ยวกับชีวิตเนี้ยเราก่อนจะถึงเวลาแล้วเราจะไปทำคลิปแบบนั้นอ่ะเราก็อยากจะมีอิสรภาพถ้าเรามีเงินเยอะๆใช่ไหมเราก็จะไปกินไปเที่ยวไปทำบุญทำทานไปทำคลิปตรงนั้นตรงนี้ อย่างที่ใจเราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องแบบ มานั่งทำงานอ่ะเอาแบบเที่ยวแล้วอัดคลิปลงแล้วมีคนติดตามเยอะๆมันน่าจะมีความสุขมากกว่า อะไรแบบเนี้ยขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามพี่นี่ก็มาให้ความรู้ด้วยแล้วก็ขายสินค้าด้วยเนาะแล้วก็มาบอกว่ามันดีตรงนี้แหละการที่ทำช่อง YouTube ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย พี่ก็จะตั้งใจทำสม่ำเสมอค่ะ